ตอนนี้กระแสกีกี้กำลังมานะครับจากกระแสการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
จะลองกี้กี้สักสองสามครั้งได้ไหมฮะ
แปลว่าอะไร
นะครับเดี๋ยวเล่าแล้วมันยาวครับ
คนก็พูดถึงกีกี้กันทั่วบ้านทั่วเมืองครับใครที่ดูพวกไอ้มดแดงก็รู้กันอยู่แล้วครับก็คือกีกี้ก็คือลูกกระจอกของขบวนการก่อการร้ายครับก็มาร้องเสียงกี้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 นะครับแล้วก็ชอบใส่ชุดดำกันนะครับมาให้พระเอกได้เตะต่อยคนละทีสองทีก็กระเด็นตายนะครับก็สนุกครับกีกี้ก็มีเป็น FC กันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับพ่อเลี้ยงครับพ่อเลี้ยงนี่ใกล้ชิดกับกีกี้มากครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับบก.เก่งที่พ่อเลี้ยงได้สัมภาษณ์ไปอะครับนะครับก็คือตัวแดนเซอร์ของพาราดอกเนี่ยครับอันนี้กีกี้ตัวพ่อเลยครับกีกี้ของวงพาราดอกด้วยครับเดี๋ยวยังไงก็ลองเอาคลิปบก.เก่งที่พ่อเลี้ยงเคยสัมภาษณ์นะครับเอาให้ดูแล้วเดี๋ยวจะเอาคลิปที่บก.เก่งนี่เป็นกีกี้วงพาราดอกให้ดูครับกีกี้อยู่ข้างตัวผมมานานแล้วครับแล้วก็สมเป็นกีกี้จริงๆครับประมาณนี้ครับ เฮ้ย นี่มันเก่งใช่ป่ะเนี่ยดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่อ๋อนี่คือรอดอแดนซ์ที่มาจากคุณเลย
เอ้าสวัสดีนักศึกษาวิชาทหาร
ขอตัวอย่างวากเกอร์หน่อย
น้องมันน่ารักน้องมันน่ารัก